Canadian Prime Minister Justin Trudeau.
นายกแคนาดาจัสติน ทรูโด เพิ่งประกาศแผนเมื่อวันจันทร์ว่าจะขึ้นภาษีรถไฟฟ้านำเข้าจากจีนเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
A one hundred percent.
ภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถไฟฟ้าที่ผลิตในจีน
เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากการพบปะกับเจค ซัลลิแวน ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของประธานาธิบดีไบเดนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สถานทูตจีนในแคนาดาประท้วงการตัดสินใจของออตตาวาอย่างรุนแรง สถานทูตจีนในแคนาดาโพสต์ทางวีแชทหลังการประกาศของทรูโดไม่กี่ชั่วโมงว่า ภาษีใหม่นี้จะบ่อนทำลายความสัมพันธ์ทางการค้าของทั้งสองประเทศ และเสริมว่าปักกิ่งจะใช้ทุกวิถีทางที่จำเป็นเพื่อปกป้องธุรกิจของจีน กฎหมายของออตตาวาจะมีผลในอีกประมาณหนึ่งเดือน โดยเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป การตัดสินใจของแคนาดาเกิดขึ้นหลังจากวอชิงตันประกาศเมื่อเดือนพฤษภาคมว่าสหรัฐจะขึ้นภาษี อี วี จีนเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สหภาพยุโรปก็ปฏิบัติตามสหรัฐ โดยกำหนดอัตราภาษีเพิ่มเติมสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ อี วี ที่ผลิตในจีน เป้าหมายคือเพื่อปกป้องการผลิตรถในอเมริกาเหนือและยุโรปจากสิ่งที่รัฐบาลเรียกว่าแนวปฏิบัติทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมจากจีน เช่นเงินอุดหนุนจากจีนในระดับสูง เป็นที่น่าสังเกตว่าเจค ซัลลิแวนกำลังเดินทางไปจีนเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดระดับสูงของรัฐมนตรีต่างประเทศของจีน แต่เขาได้แวะที่แคนาดาอย่างน่าประหลาดใจก่อนจะมุ่งหน้าไปยังประเทศจีน ที่น่าสังเกตคือสหรัฐได้เลื่อนกำหนดภาษีนำเข้ารถไฟฟ้าและสินค้าอื่นๆของจีนออกไป โดยขณะนี้ทำเนียบขาวมีเวลาหนึ่งสัปดาห์ในการประกาศขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับกฎการค้าก่อนสิ้นเดือนนี้ การเลื่อนกำหนดดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากทำเนียบขาวได้ศึกษาความเห็นจากผู้ผลิตรถของสหรัฐกว่า หนึ่งพัน ราย ซึ่งล้วนเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐลดภาษีนำเข้าเลื่อนกำหนด หรือแม้กระทั่งยกเลิกภาษีนำเข้าที่สูงนี้ เมื่อไม่นานมานี้สหภาพยุโรปยังได้ประกาศลดภาษีนำเข้าสำหรับรถไฟฟ้าที่ผลิตในจีนในระดับที่แตกต่างกัน ในกรณีหนึ่ง ภาษีนำเข้าสำหรับรถเทสลาที่ผลิตในจีนลดลงจากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น